หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดณเวลานี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง เมื่อเขาทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ หลังจากเพิ่งส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้เพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้น กับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงสนามมากถึง 18 นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทีมของเราในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้ความอดทนทั้งหลายที่แฟนบอลเคยมีให้กับตัวเขาเริ่มจะลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ และดูเหมือนว่าฟางเส้นสุดท้ายก็คือการที่เขาทิ้งโอกาสทองในการทำประตูไปถึง 2 ครั้ง 2 คราในเกมที่เราบุกไปทำแต้มหล่นในการเสมอกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-3 ที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง ไม่เพียงแต่บรรดาแฟนบอลในสื่อสังคมออนไลน์ที่มองว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่อย่างไรกันที่ทีมของเราจะต้องหาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาทดแทนตัวของทางนูนเยสดังกล่าว แต่ทางเจมแมนเพนเนนอดีตนักเตะของทีมเราเองก็มองในลักษณะเดียวกันด้วย ผมไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอะไรเลยกับผลงานของทางดาร์วินนูนเยสในตอนนี้เพนเนนกล่าว มันอาจจะมีหลายครั้งที่เขาทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อให้กับทีมของเรา มันก็จริงอยู่แต่หากมองให้ดีๆ มันกลับมีหลายครั้งมากกว่าหลายเท่าตัวเลยนะ ที่เขาก็พลาดโอกาสไปแบบคาดไม่ถึงเหมือนกัน ขอยกตัวอย่างที่มันชัดเจนมากที่สุดก็คือในเกมกับทางนิวคาสเซิลที่เขาได้โอกาสแบบจะแจ้งไปถึง 2 ครั้ง แต่เจ้าตัวก็ยังทำมันไม่สำเร็จอีก คำถามก็คือแล้วคุณจะให้เวลากับเขาไปอีกยาวนานแค่ไหน ด้วยความหวังว่าเขาจะสามารถพลิกฟอร์มการเล่นของตัวเองกลับมาได้ หากมาถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วล่ะก็ผมไม่เชื่อมั่นในตัวเขาอีกแล้วนะ ขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันว่าผมได้สูญเสียความหวังทั้งหมดที่มีต่อตัวเขาไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำก็คือ พวกเขาจำเป็นจะต้องไปหากองหน้าตัวใหม่ที่สามารถจะยิงประตูได้ 20 ประตูต่อฤดูกาลขึ้นไป บางทีเราอาจจะต้องดูพิจารณาทางเลือกเผื่อในเคสของทางเดียโก้โชต้าอีกด้วย เพราะเขาเองก็มักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเหมือนกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันบ้าง เมื่อในตอนนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าสโมสรก็หันมาให้ความสนใจในการซื้อแบ็กซ้ายตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติม เพื่อแทนที่ทางแอนดรูโรเบอร์สันที่ฟอร์มของเขาตกลงไปอย่างน่าใจหาย เช่นเดียวกันกับในรายของทางคอสตาซิมิคาสที่ก็มักเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนอยู่เสมอด้วย ล่าสุดมันก็ได้มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาเมื่อทางมิกบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมัยที่ทางเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตบรมกุนซือระดับตำนานยังทำงานที่นั่นอยู่เขาก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในที่ได้รับทราบมาเลยว่าในตอนนี้มันมีอยู่2ตัวเลือกที่ทางลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาอยู่คนแรกก็คือทางมิลอสเคอร์เคสจากทางบอร์นมัธส่วนอีกคนก็คือทางแอนโทนีโรบินสันจากทางเจ้าสัวน้อยฟูแลม ลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เพื่อเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางแอนดรูโรเบิร์ตสันโดยตรงนะบราวน์กล่าว เคอร์เคสเป็นนักเตะที่ตรงกับความต้องการของพวกเขาแบบพอดิบพอดีแล้วผมก็ยังได้รับการบอกกล่าวมาอีกด้วยว่าพวกเขาก็กำลังพิจารณาในรายของทางแอนโทนีโรบินสันมาจากทางฟูแล่มด้วยเหมือนกัน ตัวของโรเบอร์สันเองทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากให้กับทางลิเวอร์พูลเขาวิ่งขึ้นขึ้นลงลงทางกราบซ้ายให้กับสโมสรตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีอิทธิพลกับเกมการเล่นของพวกเขาเป็นอย่างมากด้วย แต่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลเองรู้ดีว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญากับตัวเลือกใหม่ที่มีความหนุ่มแน่นมากกว่าเพราะพวกเขากำลังวางแผนการเผื่อในอนาคตข้างหน้าไว้ด้วย ผมไม่คาดว่าโรเบอร์สันจะต้องย้ายทีมออกไปในเร็วๆนี้หรอกนะเขาจะยังคงได้อยู่ที่นั่นแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีคนที่ย้ายเข้ามาทดแทนเขาและนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขากำลังวางแผนการอยู่ก่อนช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ ประเด็นก็คือการจะหาแบ็กซ้ายระดับโลกนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็มีหลายสโมสรมากๆที่ต้องการผู้เล่นในตำแหน่งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามทั้งตัวของเคอร์เคสและโรบินสันก็เป็น2นักเตะที่ทางลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูอยู่ขณะเดียวกันมันก็ยังมีลิสต์รายชื่อของคนอื่นๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเราต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นและอย่างไรกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่เราจะขยับมาดูในตำแหน่งแบ็คขวากันบ้าง เมื่ออนาคตของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและตราบใดที่เขายังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้แบบทุกนาที ขณะเดียวกันเขาเองก็กำลังได้รับความสนใจจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่จ้องเขาอยู่ตาเป็นมันระหว่างจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงสิ้นสุดสัญญากับทีมของเราดังกล่าวข้างต้นอีกด้วย โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางลิเวอร์พูลมีการมองหาตัวตายตัวแทนของเขาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและหนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือเชเรมี่ ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น หลังจากเขาถือเป็นแกนหลักสำคัญในการทำทีมของทางชาบี้ อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงที่นำทีมผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วด้วยสถิติการไร้พ่ายตลอดทั้งซีซั่น ก่อนหน้านี้ทางฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันก็มีการออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลได้รื้อฟื้นความสนใจในตัวของทางฟริมปงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วและล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาเพิ่มเติม คราวนี้เป็นทางคอร์ตออฟไซด์สื่อจากประเทศอังกฤษเองที่มีการระบุไปถึงขั้นที่ว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อพูดคุยกับตัวของทางฟริมปงมาโดยตลอดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน มันมีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าตัวของนักเตะเองก็ทราบดีถึงความสนใจดังกล่าวข้างต้นจากทีมของเราและเขาก็มีความหมายปองอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองด้วย ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเมื่อความต้องการของทั้งสองฝ่ายมันตรงกันเช่นนี้ประกอบกับการที่เขาเองก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลขเพียงแค่40ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว33ล้านปอนด์ก็จึงทำให้ดีลนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วเราจะกลับมาดูอีกหนึ่งตำแหน่งที่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรับ ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมของเราก็ต้องการจะแก้ไขปัญหาในจุดนี้ด้วยการไปทาบทามทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มาจากทางเรอัลโซเซียดาดก่อนที่จะประสบความล้มเหลวไปในที่สุดและเราก็มีการแก้ปัญหาเป็นการภายในด้วยการดึงตัวทางไรอันกราเวนแบร์ให้ขยับถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจำเป็นก่อนที่เขาจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญของทีมไปแล้ว อย่างไรก็ตามจากการที่วาตารุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นไม่ใช่นักเตะคนโปรดภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตและเขาเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วด้วยการเสริมมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาจึงมีความสำคัญสำหรับทีมของเรา ตามการรายงานข่าวจากทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางอายุบบูอับดี แข้งดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางตราหมาลิวในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส เมื่อเขากำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากได้รับโอกาสลงสนามไปแล้ว 15 นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของลิวโดยในจำนวนนั้นก็เป็นการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 3 เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมเขายังมีโอกาสอาจจะได้มาเผชิญหน้ากับทีมของเราด้วยในเกมที่ต้องบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ในวันที่ 21 มกราคมที่จะถึงนี้ นี่จะถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นแถมสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและมิดฟิลด์ตัวรับ อย่างไรก็ตามการจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมของเรานั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะแม้แต่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและทางสิงโตเนื้อเงินครามเชลซีอีก2สโมสรคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราเองต่างก็อยากได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปครอบครองเหมือนกันดังนั้นมันจะเกิดศึกสามเส้าในการแย่งชิงตัวเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเกี่ยวข้องกับหนึ่งในนักเตะที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงที่สุดให้กับทีมของเราณเวลานี้เลยก็ว่าได้ มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากเจ้าตัวก็เพิ่งทำไปอีก2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในเกมที่เราบุกไปเสมอกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คของพวกเขามาแบบสดๆร้อนๆเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นทำให้แม้แต่ทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงที่เคยเป็นอดีตนักเตะเก่าของทั้งลิเวอร์พูลของเราและทางนิวคาสเซิลด้วยก็ออกมายอมรับความสามารถของโมซาลาห์เลยว่ามันไม่สามารถจะหาใครที่ไหนอีกแล้วมาทดแทนความสามารถของเขาได้ ผมขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะว่าผมเองก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายความสุดยอดของเขาได้เหมือนกันโอเว่นกล่าว คุณลองดูจำนวนประตูที่เขายิงได้สิว่ามันมากมายขนาดไหนนั่นยังไม่นับรวมการมีส่วนร่วมกับการทำประตูและการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกนะ เราต้องบอกเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความเฉียบคมในเกมการเล่นของตัวเองในแทบจะทุกๆมิติแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่แทบจะไม่เคยได้รับบาดเจ็บเลยด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณจะมองข้ามไม่ได้เลย เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วยังไงจนถึงตอนนี้เขาก็ยังคงเป็นอย่างนั้นเขาเคยมีความแข็งแกร่งแบบไหนในตอนนี้เขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเสมอมานั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขากลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูล ดังนั้นหากลิเวอร์พูลต้องการจะคว้าแชมป์ลีกสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำให้ได้ก็คือการรักษาสภาพความฟิตของทางซาร่าเอาไว้เพราะเขานี่แหละคือแหล่งที่มาของการทำประตูชั้นยอดแล้วคุณก็ไม่อาจจะหาใครที่เข้ามาแทนที่เขาได้อย่างแท้จริง เมื่อฟังมุมมองจากทางไมเคิลโอเว่นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของอีกหนึ่งอดีตนักเตะชื่อดังอย่างทางราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ของทีมชาติฮอลแลนด์กันบ้าง เมื่อเขาออกมาชี้ชัดแบบฟันธงตรงประเด็นลงมาเลยว่าซาร่าไม่เพียงแต่จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของทางลิเวอร์พูลเขายังเก่งที่สุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและน่าจะเก่งที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขาแล้วเลยก็ว่าได้ ใช่เลยผมคิดแบบนั้นนะผมมองว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแล้วมันไม่มีใครที่เหนือไปกว่าเขาอีกแล้วฟานเดอร์ฟาร์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเบ็ด MGM ผมเองเป็นแฟนตัวยงของทางคริยงเอ็มปาเป้เลยนะแต่ในตอนนี้เขากลับไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นถึงความสามารถของเขาเลย คุณยังมีทางวีนิซิอุสจูเนียร์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วล่ะว่าหากเรามามองกันในเรื่องของความคงเส้นคงวาที่ตัวของโมซาลาห์แสดงออกมาให้เห็นตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกได้จริงๆว่านี่แหละคือนักเตะที่เก่งที่สุดเหนือกว่าคนอื่นใดทั้งนั้น เวลาเราได้เห็นเขาลงสนามที่แอนฟิลด์มันเหมือนกับว่าเขาได้ลงเล่นที่บ้านของตัวเขาเอง ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาควรที่จะอยู่กับพวกเขาต่อไปนะ มันก็เหมือนกับเคสของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และรวมถึงทางเวอร์กิลฟานไดก็ด้วย พวกเขาทั้งหมดสมควรที่จะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป ต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลเองก็ถือเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่มากๆเลยนะ แถมในตอนนี้พวกเขาเองก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วย แต่แม้จะพูดอย่างนั้นการที่ผมเองก็เป็นอดีตนักเตะเก่าของเรอัลมาดริดมาก่อน มันทำให้ผมรู้ดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน และนี่ก็น่าจะเป็นเพียงสโมสรเดียวที่ผมกล้าจะพูดได้เลยว่า คุณไม่มีทางที่จะตอบปฏิเสธพวกเขาได้หากได้รับการติดต่อทาบทามเข้ามา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับตัวของทางโมซาลาห์ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือผลงานที่สุดยอดของเขาที่ทำให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงสนามในเวทีพรีเมียร์ลีก เมื่อเขากดไปแล้วถึง 13 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 14 นัดเท่านั้น และนั่นก็ทำให้เจ้าตัวเองขึ้นมารั้งอันดับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้อีกด้วย นำหน้าทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยอดศูนย์หน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตามหลังเขาอยู่ 1 ประตูหลังจากยิงไปแล้ว 12 ลูก ล่าสุดทางไมเคิล รีดที่ทำงานให้กับทางออปต้าก็มีการออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้น หลังจากตัวของโมซาลาห์สามารถที่จะยิงประตูในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาแล้วถึง 7 นัดติดต่อกัน แต่ที่น่าทึ่งมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือแทบจะเกือบทั้งหมดมันเป็นการยิงประตูใส่ทีมระดับท็อปหัวตารางทั้งนั้นเลย สำหรับโมซาลาห์เขายิงประตูในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาได้แล้ว 7 เกมติดต่อกัน และในช่วงดังกล่าวมันก็รวมถึงการยิงประตูใส่ทีมที่รั้งอยู่ในอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 อันดับที่ 5 และอันดับที่ 7 ของตาราง ลีดโพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขา เขาผ่านการลงสนามในสีเสื้อของลิเวอร์พูลสำหรับการแข่งขันเกมลีกไปแล้วรวมทั้งสิ้น 264 เกม และอัตราส่วนค่าเฉลี่ยในการทำประตูหรือการทำแอสซิสต์ของเขาก็คือทุกๆ 90 นาทีที่เขาลงสนามให้กับพวกเขา นี่มันคือตัวเลขที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงเลยนะ ทั้งนี้หากเรานำสถิติดังกล่าวข้างต้นไปเปรียบเทียบกับทางฮาแลนด์เอง ก็มีช่วงหนึ่งที่เขาทำประตูได้ 7 เกมติดต่อกันเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกับทางซาร่าก็คือการยิงประตูใส่หัวตาราง ที่เขายิงได้เพียงแค่ทีมอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 และอันดับที่ 5 ส่วนทีมอื่นๆนั้นเป็นทีมที่ด้อยกว่าลงไป ขณะที่อีกหนึ่งนักเตะที่ตามมาติดๆก็คือทางโคลพาเมอร์ที่เป็นการยิงถึง 6 นัดติดต่อกัน แต่มันก็เป็นการยิงใส่ทีมท้ายตารางเสียมากกว่า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้างหลังจากเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น แล้วก่อนหน้านี้จากการที่เจ้าตัวเองก็ออกมากระทุ้งแรงๆเลยว่าเขามีโอกาสจะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากยังคงไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ทำให้มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลายหอกที่พุ่งเป้าไปที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราว่าทำไมถึงปล่อยให้สถานการณ์มันลากยาวออกมาขนาดนี้ได้ ล่าสุดทางไรอันบาเบิลอดีตปีกของทีมเราเองก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวข้างต้นด้วยและเขาก็เสนอทางออกในการจะช่วยเหลือทีมของเราเว้นเสียแต่ว่าเขาเองก็มีเงื่อนไขที่ต้องขอให้ทางบิตคอยน์ขึ้นไปในจำนวนมากๆเขาถึงจะสามารถนำเงินมาช่วยเหลือทีมของเราได้ หากบิตคอยน์ขึ้นไปแตะหลัก 200,000 ดอลลาร์สหรัฐก่อนช่วงซัมเมอร์ในปี 2025 มันจะทำให้ตัวของผมเองสามารถที่จะยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางโมซาลาห์อย่างที่เขาสมควรจะได้รับเพื่อทำให้เจ้าตัวได้อยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไปนะ #YouWillNeverWalkAlone บาเบลโพสต์ลงในหน้า X ส่วนตัวของเขา ทั้งนี้ไม่เพียงแต่การแก้ไขปัญหาในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะเท่านั้นแม้กระทั่งการที่มันมีแฟนบอลบางส่วนเรียกร้องอยากจะให้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปวางมือจากการบริหารทีมของเราเพื่อต้องการให้กลุ่มทุนใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรต่อตัวของทางบาเบลก็พร้อมที่จะทำเช่นนั้นแต่ก็มีเงื่อนไขอีกด้วยเช่นเดียวกัน ทว่าสำหรับผมแล้วการจะซื้อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลออกมาจากเจ้าของสโมสรจากประเทศสหรัฐอเมริกาเหล่านี้ผมจำเป็นจะต้องให้ทางบิตคอยน์ขึ้นไปแตะหลัก 500,000 ดอลลาร์สหรัฐดังนั้นหนทางสำหรับเรามันยังคงอีกยาวไกลเลยนะบาเบิลโพสต์ทิ้งท้าย ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเราเห็นจากภาษาที่ทางบาเบิลได้ใช้ออกมาเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันน่าจะเป็นการกล่าวโจ๊กของเขามากกว่าและเป็นการร่วมออกมาแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับทีมของเรานั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ